อย่างที่กลาสโกว์เท่าที่ผมจำได้อะมันก็เป็นเหมือนบ้านเกิดของอดัมสมิธเหมือนกันที่เขาเป็นเหมือนบิดาแห่งเรื่องเศรษฐศาสตร์เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มี rich history ของเรื่อง academic ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับที่ที่ผมเคยไปก็จะมี Isle of Skye เกาะแห่งท้องฟ้า เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ขับรถพาเพื่อนประมาณเกือบ10 ชีวิตอะครับขึ้นเหนือไป Isle of Skye ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมรู้สึกดีไม่รู้ลืมเลย ประทับใจมากในการที่ได้พี่ๆ McDucation เนี่ยเขามาช่วยเหลือเราในทุก process โดยที่เราไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะครับคือถ้าเกิดเป้าเราคือการไปเรียนต่อที่นั่นเขาช่วยให้เราไปถึงสิ่งนั้นได้โดยที่ไม่เจอปัญหาครับ สวัสดีครับแบงค์นะครับ ก็สาขาที่ผมจบมานะครับก็เป็นMBM Master of Business and Management นะครับที่ University of Strathclyde ครับผม ก็ก่อนที่จะไปเรียนปริญญาโทครับผมจบปริญญาตรีที่วิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับเรียนIndustrial Engineering ก็คือเป็นเด็กสายวิศวะเลยแล้วก็มีโอกาสทำงานในบริษัทที่เป็นสายวิศวกรรมนี่แหละก่อนจะไปเรียนนะครับประมาณ2ปีครับ จริงๆ ตอนแรกอะที่ผมวางแผนไว้นะก็คืออยากจะไปท่องโลก explore โลกแหละแล้วก็ตอนแรกอะมีอยู่ destination เดียวเลยก็คืออังกฤษนะครับอยากจะไปอังกฤษเพราะว่าเป็นคนชอบฟุตบอลชอบดูบอลเชียร์ทีมแมนยูอะไรเงี้ยครับคือก็เลยคิดว่าถ้าได้ไปเรียนไปด้วยดูบอลไปด้วยก็น่าจะดีนะครับแต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งแล้วกันที่ผมไปเหมือนงาน exhibition งาน expo อะไรบางอย่างเนี่ยแล้วก็มาเจอพี่ๆทาง McDucation นะครับซึ่งตอนแรกอะ Scotland ไม่ได้อยู่ในเหมือนในความคิดเลยนะว่าอยากจะไป Scotland อะไรเงี้ยแต่พอไปเจอพี่ๆ McDucation ใช่ไหมครับเขาก็ให้คำปรึกษาให้ข้อมูลเรื่องประเทศ Scotland เนี่ยค่อนข้างดีเราก็เลยไป explore ไปหาข้อมูลต่อแล้วก็เอามาชั่งใจแล้วก็เราพบว่าข้อดีของการไป Scotland ในช่วงนั้นเนี่ยไม่รู้เป็นข้อดีไหมนะแต่ว่าสำหรับผมเป็นข้อดีคือว่าคนไทยอ่ะเหมือนจะยังไม่ค่อยเยอะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปอังกฤษเนี่ยคนไทยน่าจะค่อนข้างเยอะมากแล้วเวลาที่ผมเหมือนตั้งใจจะไปใช่ไหมครับผมอยากที่จะแบบไปเจอคนใหม่ๆ environment ใหม่ๆอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าเฮ้ย Scotland ก็เป็นอันที่น่าสนใจส่วนสาเหตุที่เลือก Strathclyde แล้วก็ตัว MBM เนี่ยก็เพราะว่าตัว Strathclyde เองก็เป็นมหาวิทยาลัยในสหราชอาณาจักรนะครับที่เหมือน ranking ดีนะครับรวมไปถึงตัวคลาส MBM เนี่ยก็ทำให้เราได้เข้าใจมุมมองธุรกิจของภาพ global รวมไปถึงในฝั่งที่เป็นยุโรปมากขึ้นครับก็เลยตัดสินใจที่ไปเรียนสาขานี้ครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าตอนที่ผมไปอ่ะคนไทยไม่ค่อยเยอะใช่ไหมครับแล้วก็จากที่ผมลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูใช่ไหมครับคือผมมาคิดว่า Scotland มันก็จะมีความไฮบริดของความเจริญทันสมัยมีในเรื่องของอันที่เป็นธรรมชาติอยู่ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ถ้าเกิดลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูครับตัว Scotland เองเนี่ยครับอย่างที่กลาสโกว์เท่าที่ผมจำได้อ่ะมันก็เป็นเหมือนบ้านเกิดของอดัมสมิธเหมือนกันที่เขาเป็นเหมือนบิดาแห่งเรื่องเศรษฐศาสตร์เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มี rich history ของเรื่องacademic ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ ผมขออนุญาตแชร์อย่างนี้ครับ จริงๆ ความรู้ที่ได้มาทางชีวิตนี้ในเรื่องของ hard skill อะไม่ว่าจะเป็นปโทปตรีหรือว่าตอนมัธยมอะไรก็แล้วแต่จำไม่ค่อยได้แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราได้มานะจากการที่เราเรียนนะครับคือไม่ใช่ความรู้ที่มันโอเคทันสมัยณขณะนั้น แต่ว่าปัจจุบันนี้มันอาจจะหนึ่งคือล้าสมัย หรือว่ามันอาจจะไม่ได้เข้ากับงานเราอะไรเงี้ยสิ่งที่ผมคิดว่าผมได้มามันคือเหมือนวิธีการคิดแหละหลักการคิดในการดีลกับสิ่งต่างๆ รวมไปถึงเราได้ประสบการณ์ในการเจอผู้คนหลากหลายจากทั่วโลก ซึ่งคนแต่ละประเทศก็จะมี character ไม่เหมือนกัน มีวิธีการคิดไม่ได้เหมือนกัน มีวิธีการสื่อสารไม่ได้เหมือนกัน อย่างถ้าเกิดยกตัวอย่างง่ายๆนะ อันนี้คือแบบง่ายสุดเลย สมมติคนอินเดียเนี่ยณปัจจุบันนี้ผมก็เคยยังแยกไม่ค่อยออกนะว่าการที่เขาส่ายหัวมันคือ yes หรือว่ามันคือ no อะไรเงี้ยหรือบางทีถ้าที่เราเคยรู้มาอย่างเคส คนจีนที่ผมเคยเจอมาในอดีตละกันเขาก็อาจจะเฮ้ยไม่ได้เป็นคนที่extrovert มากนัก แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่มี skill มีความเก่ง มีความคิดความอ่านของเขาที่มันอาจจะแบบไม่ได้เหมือนกับเราเลยครับก็ผมคิดว่าก็ดี หรือว่าถ้าเกิดได้คุยกับคนเยอรมันก็คือจะรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่แบบตรงๆ แล้วก็แบบเรื่องเวลาพวกนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเราก็ได้เรียนรู้สิ่งดีๆ จากเพื่อนๆที่เขามาจาก background ที่มันแตกต่างกันครับ ผมคิดว่าการที่ได้ไปใช้ชีวิตต่างประเทศอ่ะมันก็ทำให้เราได้เปิดโลกใหม่ๆของตัวเองแหละทำให้เราเห็นภาพของโลกใบนี้มากขึ้นนะครับว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมครับรวมไปถึงว่าทำให้เรากล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่เราอาจจะไม่คุ้นชินไม่คุ้นเคยมากขึ้นเพราะว่าตอนที่เราไปใช้ชีวิตต่างประเทศนะครับในหลายๆวันหลายๆสัปดาห์หลายๆเดือนอ่ะมันก็เป็นของที่ใหม่อยู่ตลอดมีการเรียนรู้ใหม่ๆ มีการต้องทำสิ่งใหม่ๆที่เราอาจจะยังไม่คุ้นชิน หรือว่าบางอย่างอ่ะมันอาจจะไม่สะดวกใจณตอนนั้น แต่ว่าพอมองย้อนกลับไปอ่ะมันก็เป็น activity ที่ดี เป็นการลงมือทำที่ดีที่ทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ผมคิดว่าอันเนี้ยแล้วแต่คนแล้วแต่คนคือผมคิดว่าถ้าเราอยากที่จะได้งานณประเทศนั้นๆนะโอเคก็คงเกี่ยวแต่ถ้าเกิดสมมติอย่างเคสผมที่สุดท้ายก็กลับมาอยู่ที่ base ที่ประเทศไทยอ่ะในความเห็นผมผมว่ามันไม่ได้ช่วยขนาดนั้นละกันไม่ได้เกี่ยวข้องกันอย่างมีนัยสำคัญละกันในความเห็นผมนะ สิ่งที่ผมจำได้ในหัวนะคือผมจำอะไรไม่ได้เลยความหมายคือว่าผมไม่เจอปัญหา ความหมายคือว่าถ้าเกิดมันเคยมีปัญหาอะไรบางอย่างขึ้นมาเราจำได้ว่าเฮ้ยสิ่งนี้มีปัญหาเหมือนสิ่งที่ McDucation ช่วยเราใช่ไหมครับเวลาผ่านมาเป็น10 ปีทำให้ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นยังไงแต่ที่ผมพอจะนึกได้คือว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอะคือพอเราบอกเขาว่าเฮ้ยเราสนใจที่จะไปเรียน Scotland เขาก็ให้ recommendation ให้ข้อมูลเรามาค่อนข้างดีรวมไปถึงประสานงานในเรื่องต่างๆประสานเรื่องเอกสารประสานกันทางมหาลัยเนี่ยได้อย่างดีจนเนี่ยเอาจริงๆผมจำไม่ได้เพราะว่า ปัญหาไม่เคยเกิดขึ้นเลย รู้ตัวอีกทีก็ได้รับ accept แล้วนะครับ ก็เป็นอันที่ต้องบอกว่าคือเหมือนจะพูดไม่ดีแต่ว่าจริงๆมันดีนะครับ แล้วก็มันก็ประทับใจมากในการที่ได้พี่ๆ McDucation เนี่ยเขามาช่วยเหลือเราในทุก process โดยที่เราไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะครับ คือถ้าเกิดเป้าเราคือการไปเรียนต่อที่นั่นเขาช่วยให้เราไปถึงสิ่งนั้นได้โดยที่ไม่เจอปัญหาครับ คำแนะนำที่คิดว่าให้ได้นะครับก็คือว่าอย่าสนใจแต่เรื่อง academic อย่าสนใจแต่เรื่องการเรียนนะครับให้เราลองทำ activity ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็น activity ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งที่เราเรียนอยู่หรือก็ตาม หรือว่าไม่เกี่ยวข้องก็ตามนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่จะทำให้เราเติบโตและเก่งขึ้นจริงอ่ะมันไม่ได้มีแค่เรื่องของความรู้ในห้องเรียนแต่ว่าของที่มันอยู่นอกห้องเรียนก็สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่เราไปใช้ชีวิตกับเพื่อนๆที่มาจากสถานที่ที่แตกต่างกัน หรือว่าเราเอาเวลาที่เราพอจะมีว่างอะไรครับแทนที่จะคลุกตัวอยู่ในห้อง แล้วก็ปล่อยเวลาผ่านไปให้เราเนี่ยไปลอง explore ไปเดินทางไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆ คืออย่าง Scotland ก็จะมีเหมือนที่ท่องเที่ยวเนี่ยหลากหลายที่นะครับอย่างที่ที่ผมเคยไปก็จะมี Isle of Skye เกาะแห่งท้องฟ้า เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ขับรถพาเพื่อนประมาณเกือบ10 ชีวิตอะครับขึ้นเหนือไป Isle of Skye ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมรู้สึกดีไม่รู้ลืมเลยอะไรเงี้ยครับผมคิดว่าไอ้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะและประสบการณ์เหล่านี้แหละมันจะทำให้หลอมรวมให้เป็นตัวเราที่เป็นเวอร์ชั่นที่น่าสนใจกลมกล่อมแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ สิ่งที่ช็อกสุดๆและกันที่จำได้เรื่องของGlaswegian accent คือเหมือนเราอยู่คนละโลกกันเลยอ่ะก่อนไปเรารู้ว่าเขาอ่ะพูดภาษาอังกฤษใช่ไหมครับเป็นภาษาหลักแต่ว่าพอไปถึงเนี่ยนี่มันภาษาอะไรกันนี่คือแบบฟังไม่เข้าใจก็เป็นอันที่ค่อนข้างช็อกในช่วงแรกๆแล้วก็กว่าที่เราจะเริ่ม keep up ได้หูเราเริ่มจะฟังเขาทันเนี่ยโหใช้เวลาแบบน่า 7-8 เดือนนะครับใช้เวลาค่อนข้างนานตอนนั้นก็คือพยายามไปคุยพยายามไปฝึกอยู่เหมือนกันจนกระทั่งตอนนี้ยังพูด Glaswegian ได้นิดนึงจะสวีปอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไอ้อะไรประมาณนี้ เมืองที่ผมอยู่อ่ะคือผมอยู่ในเมืองกลาสโกใช่ไหมครับแล้วก็พื้นที่ที่ผมอยู่ก็อยู่ไม่ไกลจาก city center มากก็คือเดินเท้าอ่ะประมาณ10นาทีถึงนะครับผมรู้สึกว่าเมืองที่ผมไปอ่ะอย่างกลาสโกเป็นเมืองที่มีความไฮบริดคือถ้าเกิดเราอยากจะได้อะไรที่แบบมันเงียบสงบหน่อยใช่ไหมครับผมก็แค่อยู่แถวๆที่พักหอพักผมแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมอยากจะได้บรรยากาศเมืองอยากจะเจอคนอยากจะเห็น vibe ของเมืองอะไรเงี้ยครับผมก็เดินเข้าเมืองไปใช้เวลา 10-15 นาทีแค่นี้เองนะครับก็ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นอะไรที่สำหรับผมนะมัน unique คือไม่ค่อยเจอเมืองไหนที่แบบว่าความเงียบสงบและความพลุกพล่านอ่ะมันอยู่แบบใกล้กันขนาดนี้มาก่อนแล้วก็สำหรับเรื่องของอาหารละกันโดยส่วนมากก็ ช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่เป็นนักเรียนใช่ไหมครับ เราก็จะมีเหมือน budget ที่เราเซตไว้ต่อเดือนว่าเราจะใช้ไม่เกินเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่าหลักในการกินของเราอะส่วนใหญ่แล้วอะก็คือจะทำอาหารกินเอง อาจจะมีไปกินข้างนอกบ้าง คือมันอาจจะมีการซื้อพวกขนมปัง หรือว่าพวกถั่วมาเก็บไว้กินตอนเช้าอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าส่วนมากอะจะทำกินเอง เมนูแรกคือกะเพราใส่โลโบ <laughs> ใช้ซอสกะเพราโลโบนะครับอันนี้คือง่ายเร็วแล้วก็ซื้อแค่หมูสับมาทำแล้วก็สปาเกตตี้คาโบนาร่าครับอันนี้ง่ายแค่ซื้อเส้นสปาเกตตี้มาแล้วก็ซื้อซอสคาโบนาร่ามา mix กัน เมนูสุดท้ายที่จริงๆชอบสุดแล้วก็ทำง่ายสุดคือแกงจืดเต้าหู้หมูสับสาหร่าย อันนี้คือไม่ต้องทำอะไรมากคือโยนเข้าไปในหม้อแล้วก็เสร็จเลยกินอร่อย ส่วนมหาลัยก็ถ้าเกิด Strathclyde ที่อยู่ในกลาสโกว์ครับมันจะมีความ ภูมิประเทศมันจะมีความเป็นเขาหน่อย คือว่าง่ายคือโซนที่ผมอยู่อะเท่าที่ผมจำได้นะหอพักอะแล้วผมจะต้องเดินทางไปเรียนที่แบบ business school ใช่ไหมครับ คือมันต้องผ่านการขึ้นเขาแล้วก็ลงเขาวันหนึ่งเนี่ยคือไปกลับนะก็คือประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือว่า 40 นาทีอะไรเงี้ยครับก็ช่วงนั้นรู้สึกว่าขาแข็งแรงมากได้ออกกำลังกายแล้วก็ทำให้แบบเฮ้ยร่างกายเราไม่ได้แบบอ้วนขึ้นตามอาหารการกินของที่เป็น British ละกันครับ แฟนอยู่ที่ไทยครับก็ challenge นะช่วงนั้น แต่ว่าสิ่งที่เราทำก็คือสักช่วงบ่ายๆเราอยู่ที่นู่นน่ะเราก็จะพยายามโทรกลับมาเกือบทุกวันอะไรเงี้ยครับเพราะว่าถ้าเกิดสักบ่าย2บ่าย3ของที่นู่นน่ะที่ไทยก็3ทุ่ม4ทุ่มอะไรเงี้ยครับหลักๆก็คือพยายามพูดคุยพยายามทำให้ conversation เราไม่ได้หายไปอะไรเงี้ยครับก็คือโทรกลับมาตลอดประมาณนี้ครับ แบ่งเป็นครึ่งครึ่งละกันนะครับครึ่งหนึ่งก็จะเป็นคนไทยเพราะว่าโอเคหอพักที่เราอยู่เราก็แชร์อยู่กับคนไทยแหละ ซึ่งอันนี้คือเป็น recommendation เพิ่มเติมให้ได้ว่า ถ้าใครที่อยากที่จะได้เพื่อนต่างชาติ พูดภาษาต่างชาติมากหน่อยทางเลือกนี้ก็อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่เหมาะสมมากนักนะอาจจะลองไปหาหออยู่คนเดียวไปเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าใครอยากที่จะเฮ้ยติดเพื่อนมี activity กับเพื่อนคนไทยก็อยู่อย่างนี้ก็โอเคนะครับครึ่งหนึ่งของผมเนี่ยก็คืออยู่กับคนไทย ใช้ชีวิตตีปิงปองเตะบอลแล้วก็ตอนนั้นคือ .A หรือว่า Dota มันดังก็เล่นเกมกันใช่ไหมครับนี่คือครึ่งหนึ่งแต่อีกครึ่งหนึ่งอ่ะคือผมก็ตั้งใจที่จะแบ่งเวลาของตัวเองเนี่ยไปคลุกคลีกับเพื่อนๆชาวต่างชาติครับซึ่งด้วยความที่ว่าคลาสที่ผมเรียนมันคือเรื่องของ business ใช่ไหมครับมันก็จะมีเพื่อนหลากหลายชาติอ่ะคือคลาสที่ผมเรียนมันคือ MBM แล้วก็มันจะมีคลาสที่เขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆแบบบ้านพี่เมืองน้องอ่ะชื่อ MIM นะครับเป็นแบบ Master of International Business อะไรเงี้ยคลาสเขาจะมี คนที่อยู่ในชนชาติที่มันหลากหลายกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มาเหมือนมี activity ร่วมกัน หรือว่าที่ช่วยได้มากคือแบบเตะบอลร่วมกันอะไรเงี้ยครับก็เพื่อนที่มีก็มีโหหลายชาติอะจีน อินเดีย ฝรั่งเศส เยอรมัน กรีซ รัสเซียโหเยอะครับ คือค่อนข้างหลายชาติ Norwegian ก็มีอะไรเงี้ยครับ Danish ก็มีหลายชาติมากๆครับ ตอนแรกที่ experience คน Scottish ใหม่ๆ คน Glaswegian ใหม่ๆ ใช่ไหมครับ ผมจะรู้สึกว่า เฮ้ย ชาตินี้มันทำไมพูดจากระโชกโฮกฮากกันจังวะอะไรเงี้ยเฮ้ยดูน่ากลัวจังอะไรเงี้ย แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันคือ character เขาวิธีการที่เขาสื่อสาร แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะผมมาคิดว่าคน Scottish คน Glaswegian เนี่ยเป็นคนที่ใจดีมากๆนะ แล้วก็ friendly helpful มากๆเลย คือพร้อมให้คำปรึกษาพร้อมช่วยเหลือเรา ตั้งแต่อยู่ที่ไปเรียนมา ผมไม่เคยเจอเรื่องของ bully racism เลยแม้แต่ครั้งเดียวอ่ะไม่เคยเจอเลย ของที่มหาลัยคือผมคิดว่า facility เขาอ่ะมันมีครบครันแหละไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมประทับใจและกันมันก็จะมีพวก field trip ที่เราไปต่างจังหวัดด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยครับกับเพื่อนๆในคลาสแล้วก็ได้ลองทำ activities บางอย่างด้วยกันอะไรเงี้ยครับเป็นอันที่ผมคิดว่าการที่ไปเรียนต่างประเทศอ่ะมันไม่ได้มีแค่เรื่องของ academic academic มันก็มีแหละแล้วก็เข้มข้นแหละ แต่ว่ามันก็มีส่วนอื่นๆ ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการพยายามเข้าใจเพื่อนๆที่เขามาจาก background ที่ต่างกันประเทศที่ต่างกัน activity ที่ทำให้เข้าใจคนหลากหลายแบบมากขึ้นครับ กลาสโกก็เป็นเมืองที่ไฮบริดครับ มีโซนที่ทั้งพลุกพล่าน และโซนที่เงียบสงบอยู่ห่างกันไม่มากในที่เดียวครับ แล้วก็เรื่องของการช้อปปิ้งการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยมันก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆ การเดินเมืองอ่ะเป็น activity ที่ผมชอบมากตอนที่อยู่กลาสโกคือเวลาที่เราว่างใช่ไหมครับ หรือมีเวลาเราก็อยากที่จะไม่อยากจะคลุกตัวอยู่กับห้องใช่ไหมครับ เราก็จะไปเดินเล่นในเมือง ไปดูวายของคนไปดูบรรยากาศอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไปเดินซื้อของเข้าบ้าน ซื้อของกินเข้าบ้านอะไรเงี้ยครับก็เป็นอันที่ผมสามารถเดินแบบครึ่งชั่วโมงหรือว่า 1 ชั่วโมงโดยที่แบบไม่รู้สึกเหนื่อยได้เลย แล้วก็ทำอย่างเงี้ยบ่อยมากๆด้วยตอนที่อยู่กลาสโกนะครับส่วนของอาหารการกินนะครับมันก็มีค่อนข้างหลากหลายนะครับอยากจะกินอาหารชาติไหนมันก็มีหมดแหละแต่ว่าตอนที่ผมไปเรียนก็คือว่าอย่างที่บอก budget จำกัดใช่ไหมครับถ้าที่ผมจะพยายามทำก็คือว่าไปซื้อพวกของดิบจากซูเปอร์มาร์เก็ตอะแล้วก็เอามาทำกินเอง แต่ว่ามันก็มีบางมื้อที่ไม่ไหวแล้วเว้ย <laughs> คือแบบว่าทำแต่ของกินเดิมๆจนเบื่ออะไรเงี้ยเราก็จะแบบมีไปกินร้านแถวๆแบบหอพักบ้าง หรือว่าไปอันที่มันไกลเมืองหน่อย ออกไปนิดนึงเดินไปสักครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็มีหมดเลยแหละ คืออยากจะกินชาติไหนมีหมด คือถ้าเกิดอยากจะกินBritish ใช่ไหมก็มีร้านFish and Chips ที่อร่อยมาก หรือวันไหนเบื่ออยากจะกินอาหารญี่ปุ่นหน่อย ช่วงนั้นของผมก็จะมีร้านที่ชื่อว่าซัปโปโรที่เป็นเหมือนเทปปันยากิ หรือถ้าเกิดอยากกินอาหารจีน แถวที่พักผมก็จะมีเหมือนร้านอาหารจีนที่แบบผัดๆอ่ะที่ฮิตมากเหมือนกันที่ผมก็ไปกินนะครับก็ค่อนข้างหลากหลายนะมี shop ที่เอาไว้ไปเหมือนซื้อพวกข้าว ซื้อพวกผงโลโบซื้ออาหารที่มันเป็นแบบอาหารที่บ้านเรากินน่ะด้วยเหมือนกัน ผมไม่เคยเจอปัญหาเลยละกัน ไม่เคยเจอปัญหาเรื่องความปลอดภัยเลยนะครับต่อให้จะกลับดึกแค่ไหนตีอะไร <laughs> นะครับก็จะไม่ผมไม่เคยเจอปัญหาเรื่องนี้ครับคือด้วยความที่ว่าส่วนหนึ่งนะคือว่ามหาลัยที่ผมอยู่แล้วก็หอพักที่ผมอยู่อ่ะมันก็อาจจะไม่ได้อยู่นอกเมืองมากด้วย อันนี้คือคิดเอาเองละกัน คือพออยู่ในเมืองอ่ะผมรู้สึกว่ามันก็ปลอดภัยดีนะครับมันก็มีเคสที่แบบเพื่อนผมเคยโดนอะไรบางอย่างใช่ไหมครับแล้วเขาโทรแจ้งตำรวจมาไม่ถึง 5-10 นาทีตำรวจมาถึงแล้ว คือมันเร็วมากอะแล้วมันก็แบบทำให้รู้สึก safe มากๆครับ ลอนดอนและกลาสโกว์นะครับลอนดอนก็เป็นจริงๆเป็นเมืองที่ผมไปบ่อยกว่ากลาสโกว์อีกถ้าเกิดไม่นับไปอยู่นะผมรู้สึกว่าลอนดอนเป็นเมืองที่ดีเหมือนกันเป็นเมืองที่ lively พลุกพล่านแล้วก็มี activities อะไรที่ให้ทำที่มันหลากหลายนะครับอยากจะดูละครเวทีบรอดเวย์อยากที่จะไปกินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะมีค่อนข้างเยอะครับแต่สำหรับผมเองนะส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้าเป็นคล้ายๆแบบ city center อะไรเงี้ยคือลอนดอนจะต่างกับกลาสโกว์ตรงที่ว่ามันจะไม่ค่อยมี area ที่แบบโหเงียบสงบใน city center มากนักในความเห็นผมละกันมันอาจจะมีบ้างแต่ว่าที่ผมไป explore มาก็คือมันยังมีความหลากหลายของคนมีความพลุกพล่านอยู่ค่อนข้างสูงเหมือนกัน ความรู้สึกสนุกมีหลายอย่าง ส่วนมากจะไม่ค่อยเป็นเรื่องเรียนนะ <laughs> ก็คือตอนที่เราขับรถขึ้นเหนือไปเที่ยว Isle of Skye กับเพื่อนๆใช่ไหมครับ เรามีไปทริปคายักที่โอบานกับเพื่อนๆ แล้วก็ผมว่ายน้ำไม่ได้ แต่ว่าผมก็ไปพายคายักกับเพื่อนๆ แต่ก็ใส่ชูชีพนะ สุดท้ายผมเป็นคนเดียวที่เรือคว่ำแล้วก็ต้องพยายามขวนขวายตัวเองออกมาจากเรือให้ได้อะไรเงี้ย ก็ตอนที่คว่ำอ่ะไม่สนุก ตอนนี้มองกลับไปก็เออตลกดีนะ หรือแบบตอนที่เราไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆ แล้วเดินกลับมาที่หอตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วก็ไปนอนอยู่ตรงกลางสี่แยก เพื่อนๆก็ต้องแบบพาขึ้นมาเพื่อกลับหออะไรเงี้ยก็เป็นอันที่แบบสนุกดีนะครับ อันนี้คือสิ่งที่จำได้ ส่วนเรื่องเรียนอะไรบ้างโอ้จำไม่ได้เลยนะครับต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า เพิ่งเคยกลับไปประมาณ 5 ปีที่แล้ว ซึ่งสิ่งที่ผมแชร์ได้เลยนะ คือผมรู้สึกว่าการที่เราไปอยู่เป็นนักเรียนอะไรเงี้ย กับการที่เราเป็น tourist อะผมรู้สึกว่า feeling มันต่างกันมากเลยอะคือตอนที่เราไปเรียนอะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยที่เนี่ยมันเหมือนบ้านหลังที่ 2 เลยนะ แต่พอเราไปเที่ยวอีกทีหนึ่งอะผมอะจะรู้สึกว่าเราคือหนึ่งใน tourist ที่เฮ้ยก็ไปเยี่ยมเยี่ยมเมืองนั่นแหละนะครับ feeling มันจะต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปเที่ยวอะไม่เหมือนกับการใช้ชีวิตอยู่อย่างแน่นอนครับ มีบ้าง แต่ว่าต้องยอมรับว่าช่วงนี้งานยุ่งก็เลยจะ คือไม่ว่าเพื่อนไหนก็แล้วแต่เนี่ย คือจะได้คุยน้อยมาก ตอนนี้โฟกัสเรื่องงานค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตั้งแต่จบมานะ มันก็มีแบบเพื่อนๆจากหลาย ๆ ชาติที่เขามาเยี่ยมประเทศไทยใช่ไหมครับ เราก็พาเขาไปทานข้าวไปกินข้าวกันก็ปกติครับ หรือเพื่อนคนไทยจริงๆช่วงปีที่แล้วก็มี reunion กันเล็ก ๆ เหมือนกัน ก็ได้เจอกันอยู่บ้างครับ ยัง keep in touch ยังคุยกันอยู่เรื่อยๆครับ โอเค เรามีเวลากี่ชั่วโมงนะครับ <laughs> แซวแซวคือปกติถ้าเกิดจะแชร์เรื่องเทรนด์เนี่ยผมสามารถลากยาวได้ 3-4 ชั่วโมงเลย แต่ว่าถ้าจะให้เอาอันที่มัน apply กับหลาย ๆ คนได้ละกันนะครับ คือมันก็เป็นเรื่องของที่ทุกคนน่าจะพอรู้ดีคือ generative AI ที่ผมคิดว่าถ้าใครยังไม่ได้เริ่มใช้งานอ่ะเราควรจะต้องเริ่มใช้งานได้แหละนะครับ แต่ว่าต้องใช้งานอย่างมีกลยุทธ์อ่ะคืออย่าใช้แค่ ถามแล้วก็ให้มันตอบอย่างเดียวอะแต่ว่าเราเองต้องมีการ input ประสบการณ์ input ความคิดเราเนี่ยลงไปด้วยนะครับเพื่อให้ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นอันที่ดี Gen AI เป็นอันที่ทุกคนควรจะต้องลองใช้นะครับนอกจาก Gen AI ที่ใช้สร้างคอนเทนต์ออกมาในรูปแบบที่เป็น text แล้วเนี่ยในปัจจุบันและอนาคตอันใกล้เนี่ยรูปภาพจะดีขึ้นวิดีโอจะดีขึ้น ตอนนี้วิดีโอภาษาอังกฤษดีมากแล้ว แต่ว่าภาษาไทยอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูปีนี้ปีหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดที่ apply กับหลาย ๆ คนได้แล้วกันมันก็อาจจะเป็นเทรนด์เรื่องของการทำพวกวิดีโอแหละเราก็จะเห็นว่าพวกวิดีโอสั้นมาค่อนข้างแรงในช่วงนี้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าวิดีโอยาวจะไปไหนนะวิดีโอยาวมันก็ยังมีการเติบโตอยู่ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่หวือหวาเท่ากับวิดีโอสั้น อันนี้เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วก็สุดท้ายคือเรื่อง demand supply จะมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ ความหมายคือว่าคนเราอะมีเวลาต่อวัน 24 ชั่วโมงเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่มีมากขึ้นมากมายมหาศาลนะคือเรื่องของคอนเทนต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคอนเทนต์ที่เราทำสิ่งที่เราทำมันกลางๆดาดๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันง่ายมากสำหรับลูกค้าเราหรือว่าคนตามเราที่เขาจะ switch ไปเสพเรื่องอื่นแทนนะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณค่าให้มันตอบโจทย์เฉพาะกลุ่มก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน เอาคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันครับ มันมีคำพูดของศาสตราจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นศาสตราจารย์เรื่อง AI ชื่อคุณแอนดรูว์อึ้งนะครับเขาบอกอย่างนี้ครับ ซึ่งผมเห็นด้วยมาก เขาบอกว่า AI จะไม่ได้มาแทนที่คน แต่ว่าคนที่ใช้งาน AI จะมาแทนที่คนที่ไม่ได้ใช้งาน AI นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเลยคือว่าการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ของโลกใบนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ใครที่อยากมีที่ยืนในอนาคตเนี่ยผมว่าก็ยังก็พลาดไม่ได้ครับเรื่องนี้ ต้องขี่เวฟนี้ไปด้วย ตอนนั้นคือเป็นตอนที่คือผมกลับไทยมาผมก็ทำสตาร์ทอัพตัวหนึ่งกับเพื่อน แล้วก็ทำได้ 3-4 ปี แล้วก็เหมือนขายหุ้นให้เพื่อนไป จากนั้นก็มา explore ไอเดียใหม่ๆเฮ้ยหลายตัวเลยเกือบ 10 ตัวเลยนะครับ ก็เราก็ไปนั่งที่ co-working space แล้วก็ทดลองทำอะไรใหม่ขึ้นมาหลายตัว Content Shifu เนี่ยคือหนึ่งในตัวนั้น แล้วก็มันก็เป็นตัวที่โอเค ถึงแม้ใช้เวลาสักหน่อยแต่มันก็เริ่ม take off แล้วเราก็มองว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันก็กลายเป็นธุรกิจหลักอันนึงของเราได้นะ มันก็เลยเป็นที่มาของตัว Content Shifu ถึงทุกวันนี้ครับ